สาม สวัสดีค่ะ เก่งกี้ค่ะ จาก Channel YouTube นะคะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ค่ะ
ผมก๊อฟฟอร์ดนะครับ จากช่อง Channel YouTube ก๊อฟโปรโมชั่นฟอร์ดครับ
วันนี้กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ มาพูดถึงความแตกต่างนะคะ ในส่วนของตัว NextGen Ford Ranger นะคะ วันนี้พามาพบกับรุ่น Wildtrak นั่นเองค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ แบ่งเป็นสี่รุ่นย่อยด้วยกันนะคะ หลักๆก็จะเป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวและเทอร์โบคู่นั่นเอง ในส่วนของตัวเทอร์โบเดี่ยวนะคะ จะเป็นเกียร์นะคะหก speed ค่ะ แล้วก็จะแบ่งเป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และเกียร์ออโต้นะคะ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับตัวเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร มาต่อที่เทอร์โบคู่ค่ะ เทอร์โบคู่นะคะ มีให้เลือกนะคะ เป็นขับสองและขับสี่ค่ะ เป็นเกียร์นะคะ อัตโนมัติ สิบ speed ค่ะ สำหรับตัวขับสองนะคะ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ตัวขับสี่ค่ะ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สำหรับตัวเทอร์โบคู่นะคะ ให้กำลังแรงม้าค่ะ สูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้ค่ะ มีสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด หก สีเลยค่ะ แบ่งเป็นสีปกติ สาม สีและสีพิเศษ สาม สีค่ะ สีปกติสำหรับรุ่นนี้จะเป็นตัวสีบรอนซ์ สีเทา สีดำนะคะ สีพิเศษจะเป็นตัวสีขาวมุกค่ะ สีเหลือง แล้วก็สีส้มค่ะ สีพิเศษนะคะ ราคาตัวรถจะบวกเพิ่มนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่กอฟนะคะ พูดถึงดีไซน์นะคะ ในส่วนของตัว Next Gen นะคะ ว่าภายนอกและภายในคร่าวๆแล้วกันเนาะ ภาพรวมนะคะ ว่าแตกต่างกันยังไง แล้วก็มีข้อแตกต่างยังไงในตัวรุ่นของเขา เพราะว่ามันมีรุ่นย่อยเยอะเหลือเกินนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปฟังพี่ก๊อฟเลยค่ะ
ครับก็เหมือนมาดูที่ตัว Wildtrak นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากภายนอกที่เราเห็นนะครับ ก็ทั้งหมดเลย
อือฮึ
นะครับ แต่ก๊อฟก็จะมาคุยเรื่องอุปกรณ์แล้วกันนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานก็ตัวนี้นะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับ ล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ ไฟท้าย ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีบันไดเหยียบนะครับ ข้างท้ายกระบะนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับ sport bar นะครับ ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นสองชั้นนะครับ มีอลูมิเนียมขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วก็ราวหลังคานะครับ ที่ยึดติดกับตัวรถนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ตัวราวหลังคาเนี่ยจะมีตัวไว้สำหรับใส่ rack นะครับ พาดของมีอยู่แล้วนะครับ
อืม
ตัวนี้มีช่องให้อยู่แล้วนะ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับ liner เป็นดีไซน์ใหม่ อ่า แล้วก็มีไฟนะครับ สิบสอง โวลต์ที่ liner แล้วก็มีไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับที่ตัว liner เพิ่มเข้ามานะครับ
อืม
ตัวนี้ก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ ฝั่งที่ใต้โลโก้นะครับ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลัง
อือฮึ
นะครับ แต่ที่อัปเกรดเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นถุงลมนิรภัยนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด เจ็ด จุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มมานะครับ แล้วก็กระจกมองหลังนะครับ ก็เป็นตัดแสงอัตโนมัตินะครับ พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ ไว้สำหรับต่อกล้องนะครับ ไฟหน้าที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะครับ เหมือนเดิม มีกุญแจรีโมทนะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม Push Start นะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ
อืม
ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ขึ้นลงเข้าออก นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control มาให้ จอหลังพวงมาลัยนะครับ ขนาด แปด นิ้วนะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สายให้ นะครับ
Wireless Charge
ถูกต้องครับ แอร์หน้าเป็นอิสระแยกซ้ายขวา
อือฮึ
มีแอร์หลังด้วย
อ่า
นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไฟบ้านนะครับ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ที่ห้องโดยสารข้างหลัง
อือฮึ
เบาะหนังก็เป็นสีดำเดินได้นะครับ
บนหนังสีดำอ่า
ก็เป็นสีส้มนะครับ
สีส้ม
ก็เป็นสไตล์ Wildtrak นะครับ
โอเค
แล้วก็จอกลาง นะครับ ก็เป็นขนาด สิบสอง นิ้ว
ค่ะ
Sync สี่ รองรับระบบโทรฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า นะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็มีระบบ Ford Pass Connect มาให้ นะครับ
อือฮึ
ต้องบอกก่อนเลยว่าครบครัน ก็ตามสไตล์ Wildtrak นะครับ หรูหรา
อือฮึ
ครบนะครับ เป็นตัวท็อปของเรา ก็จะมาแจกแจงเรื่องของตัวรายละเอียดแล้วกันนะครับ ว่าเทอร์โบเดี่ยวนะครับ กับเทอร์โบคู่ ต่างกันอะไรนอกจากเรื่องของเทอร์โบ เกียร์
อือฮึ
นะครับแล้วก็แรงม้าแรงบิดนะครับ
จริงๆจะบอกก่อนนะคะว่ารายละเอียดอะค่ะมันค่อนข้างเยอะเลยเนาะเดี๋ยวยังไงค่ะวันนี้จะขออนุญาตนะคะเอาเป็นแบบภาพรวมคร่าวๆหลักๆเนาะ
จ้ะ ใช่เอาที่สำคัญสำคัญแล้วกันนะครับ
อ่าเอาระบบหลักๆแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าพี่ๆท่านใดนะคะต้องการรายละเอียดค่ะเพิ่มเติมสามารถทักสอบถามนะคะที่ช่องทางการติดต่อที่ทิ้งไว้หรือสามารถโพสต์นะคะถามใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะโอเคเชิญเลยค่ะ
อ่ะ ครับก็ เทอร์โบเดี่ยวนะครับ ผมเอาตัวขับสองก่อนนะครับ เทอร์โบเดี่ยวขับสองกับเทอร์โบคู่ขับสองนะครับ สิ่งที่ต่างกันก็ทั้งมีทั้งหมดนะครับ สิบเอ็ด ระบบด้วยกัน
อืม
นะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์หน้านะครับ Adaptive นะครับ Cruise Control นะครับ รักษาความเร็วแบบรักษาระยะห่างนะครับ แล้วก็เป็น Stop and Go ด้วย ควบคุมรถให้อยู่ในเลน
พร้อมกับระบบ Stop and Go
ถูกต้องครับ ระบบเปิดปิดไฟสูงนะครับ เป็นอัจฉริยะนะครับ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ พร้อมตรวจจับคนเดินนะครับ แล้วก็เตือนกันชนหน้านะครับ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับ แล้วก็ระบบตรวจจับจุดบอดนะครับ และตรวจจับนะครับ ขนาดออกจากช่องจอดนะครับ ตัวนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจะมีอยู่ในตัวไบเทอร์โบนะครับ
อืม
แล้วก็ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยนะครับ แล้วก็ระบบช่วยหักพวงมาลัยนะครับ เพื่อเลี่ยงการปะทะ สิบเอ็ด ระบบนี้นะครับ จะมีอยู่ตัว ไบเทอร์โบ
อืม
นะครับ อาจจะมีอยู่ในตัวไบเทอร์โบ แล้วตัว Bi-Turbo ขับสองขับสี่ต่างกันยังไง Bi-Turbo ขับสี่นะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับ
อือฮึ
มีระบบนะครับปรับมุมแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีระบบนะครับป้องกันไฟแยงตานะครับอ่าให้สำหรับลูกค้า
อือฮึ
เอช ดี ซี นะครับลงทางลาดชันนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในระบบขับสี่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Terrain Management นะครับสำหรับเลือกโหมดการขับขี่
โอ้อือฮึ
อ่าตัวนี้สามระบบนี้นะครับที่มีมากกว่าจะอยู่ในตัวขับสี่นะครับอ่า
โอเค แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปพูดในส่วนของตัวแพ็กเกจเสริมเนาะว่าพี่ๆสามารถซื้อแพ็กเกจเสริมได้ไหมและราคาเท่าไหร่นะคะสำหรับตัว NextGen Ranger Wildtrak นะคะ ถ้าจะซื้อแพ็กเกจเพิ่มนะคะ มันมีรายละเอียดเล็กๆอยู่นิดนึงเนาะสามารถซื้อแพ็กเกจเสริมได้ค่ะ ในราคา ห้าหมื่น บาทอ่าแต่ว่าจะต้องเป็นในส่วนของตัวขับสองและ
เกียร์ออโต้เท่านั้น
เกียร์ออโต้เท่านั้นนะอ่าจะ
จ้ะเกียร์ธรรมดาซื้อไม่ได้นะครับ
อ่าจะสามารถซื้อแพ็กเกจเสริมได้นะคะ เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟพูดคร่าวๆนะคะ ในส่วนของภาพรวมนะคะ ระบบของแพ็กเกจนะคะ ว่า ห้าหมื่น บาทที่เสียไปเนี่ยได้อะไรบ้างค่ะ
ก็ซื้อได้ขับสองเกียร์ออโต้นะครับ ก็ ห้าหมื่น บาท บางคนบอกโหเยอะกว่าตัวสปอร์ตอีกตั้ง สองหมื่น
อืม
นะครับ ตัวสปอร์ตเนี่ย ถ้าเกิดพูดถึงเกียร์ออโต้เนี่ยจะเพิ่มมาห้าระบบ
อ่าฮะ
นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Wildtrak เนี่ยเพิ่มทั้งหมด สิบเอ็ด ระบบด้วยกัน
อืม
คือ สิบเอ็ด ระบบที่เดิมในตัวเทอร์โบเดี่ยวไม่มีนะครับ ที่ก๊อฟได้พูดไปนะครับ ถ้าใครซื้อแพ็กเกจได้หมดทั้งหมดนั่นเลย
อืม
ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ระบบเลย กล้องสามร้อยหกสิบองศาก็มีมา
โอเค
นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าครบนะครับสิบเอ็ดระบบ
ก็คุ้มนะ พูดถึง
คุ้ม
ห้าหมื่นอ่ะ
อ่า ใช่ ถ้าเกิดเราราคารถเนี่ย
ใช่
หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเราซื้อแพ็กเกจเพิ่ม
ค่ะ
ห้าหมื่น ราคารถจะอยู่ที่
อ่า
หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
อืม
นะครับ ซึ่งจะมีส่วนต่างกับตัวขับสองเทอร์โบคู่เนี่ย หกหมื่น บาท
อืม แล้วมันดีตรงไหนรู้ไหมคะ ตัวแพ็กเกจเสริมตัวเนี้ยเราไม่ต้องจ่ายเงินก้อนไงใช่ปะ
ใช่ ใช่ครับ
เราสามารถเอาตัวราคาแพ็กเกจเสริมเนี้ยค่ะ ห้าหมื่น บาทไปรวมอย่างที่พี่กอบพูดไปไปรวมกับตัวราคารถ
ใช่
ลูกค้าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์ก็สามารถเอาไป
สบายเลยก็ราคารถเป็นล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาท
อ่า ใช่ก็เป็นยอดจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ
นะครับ จ้ะ เพราะว่าตัวนี้ก็คุ้ม ผมต้องบอกว่าคุ้มนะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะทำให้ลูกค้าเลือกก็คือเหมือนที่บอกครับ ส่วนต่าง หกหมื่น ระหว่างเทอร์โบเดี่ยวกับเทอร์โบคู่
อือฮึ
มีต่างกันแค่เรื่องของเทอร์โบนะครับ เกียร์จากหกเป็นสิบ
อืม
แรงม้าแรงบิด
แค่นี้
ใช่ ก็อยากให้ลูกค้าเลือกพิจารณาดูว่าชอบแบบไหน อันนี้เราพูดถึงกรณีของรถขับสองเนาะ
ชอบแบบไหนแล้วก็แบบไหนที่จะตอบโจทย์ตอบโจทย์กับการใช้งานของเรามากกว่าค่ะ
ใช่เหมาะกับเรา นะครับ ใช่ครับ แล้วก็ อย่างหนึ่งที่อ่ะสำหรับรุ่นขับสี่อย่างเดียวนะครับที่ซื้อได้ก็คือโลหะใต้ท้องเครื่องก็คือกันกระแทกใต้ท้องเครื่องนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะมีขายสำหรับรถที่เป็นขับสี่ทุกรุ่นในราคา
อ๋อ
ห้าพัน บาท
โอเค
นะครับก็จะมีแค่นั้นเอง
แล้วก็เดี๋ยวเก่งขอขอเรื่องสีนิดนึง มันจะแอบสงสัยว่าสีเหลืองใน Wildtrak คือสีอะไรและสีส้มคือสีอะไร เพราะว่าทั้งสองสีอะค่ะเป็นสีพิเศษเนาะ แล้วก็สีขาวมุกใช่ไหมคะ แต่ขาวมุกอะพี่ๆรู้กันอยู่แล้วว่าขาวมุกมันก็คือแบบออกเฉดแบบแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด
ใช่
แต่ว่าสีเหลืองฟอร์ดใช้คำว่าสีเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นสีส้มใช่ไหม ถ้าเป็นสีเหลืองเป็นสีแบบไหนคะสำหรับ Wildtrak
ก็คือสีที่เปิดตัวอยู่นะตอนนี้นะครับสำหรับ Ford นะครับก็คือสีเหลืองนั่นเองนะครับสำหรับตัว Wildtrak นะ
อ่า ก็คือตัวที่โชว์อยู่ที่มอเตอร์โชว์
ถูกต้องครับสีที่เราใช้เปิดตัวนะครับตามสื่อโฆษณานะครับหรือสื่อสิ่งพิมพ์ทุกอย่างนะครับตัวนั้นก็คือ Wildtrak ก็คือสีเหลือง
แล้วถ้าสีส้มล่ะคะ
นะครับ สีส้มนะครับก็จะเป็นสีที่เราใช้เปิดตัว Ford Ranger Raptor นั่นเอง
อ๋อ
ถูกต้อง
มันเป็นสีที่มีอยู่แล้วไหมคะพี่ก๊อฟหรือว่าเป็นสีใหม่ครับเหมือนเหมือนสีไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม
ใหม่เลย ใหม่หมดเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นสีใหม่หมดเลยสีส้มเนี่ยมีเปิดตัวมาต้องบอกว่าเลยก็อาจจะเป็น
อ๋อ
signature ของ Ford อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสีเพราะว่าทุกรุ่นสามารถเลือกสีส้มได้เป็นสีพิเศษหมด
อ
แต่สีเหืลืองมีเฉพาะ
ม
Wildtrak เท่านั้น
Wildtrak โอเค
นะครับ
ได้ค่ะแล้วก็ขอบอกกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของเรื่อง warranty นะคะในการรับประกันตัวรถค่ะเดิมแล้วค่ะก็จะรับประกันอยู่ที่สามปีหรือ หนึ่งแสน โลเนาะแต่ว่าตัว Next Gen ค่ะ Next Gen ทั้ง Ranger และ Everest ค่ะตัวรับประกันตัวรถนะคะจะเพิ่มนะคะจากสามปีเป็นห้าปีนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลค่ะตัวนี้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วย
ต้องครับ ถูกต้องครับเป็นเป็นการรับประกันมาตรฐานนะครับก็ลูกค้าก็ตัดสินใจดูเนาะอย่างเราทำคลิปมาเพื่ออยากให้ลูกค้าเพราะว่าตอนนี้เห็นลูกค้าหลายท่านถามมาว่าซื้อตัวไหนดีต่างกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มาแจกแจงให้รู้ว่าจริงๆแล้วในรายละเอียดเนี่ยห้าหมื่นเนี่ยเพิ่มเติมอะไรนะครับส่วนต่าง
อืม
หกหมื่น บาทต่างที่อะไรนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์นะครับสำหรับใช่สำหรับการตัดสินใจซื้อรถนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจ
ไม่มากก็น้อย
Ford นะครับแบบไม่สะดวกไปในงานนะครับก็สามารถโทรนะครับโทรหาน้องเก่งก็ได้หรือจะโทรหาผมก็ได้นะครับก็เบอร์ก็ขึ้นไว้แล้ว
แคมเปญถ้าสมมุติว่าไม่ไปในงานเราจะจัดแคมเปญในงานให้กับลูกค้าได้ไหมคะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะครับทุกวันนี้ก๊อฟจัดให้นะครับแคมเปญให้ลูกค้าทุกคนนะครับมากกว่าที่ลูกค้าไปเดินในงานอีกนะ
อืม
เอาจริงๆว่าเพราะว่าผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอย่างตัวผมเนี่ยขายออนไลน์นะครับเต็มที่กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องมาเจอไม่ต้องเดินทางไม่ต้องรถติดไม่ต้องเรื่องโควิดนะครับแล้วแคมเปญที่ให้เนี่ยผมกล้าบอกเลยนะครับว่าแรงกว่ามอเตอร์โชว์อยู่แล้วนะครับ
อืม แล้วในส่วนของลูกค้าบางท่านค่ะอาจจะยังไม่เคยนะคะซื้อออนไลน์ค่ะบอกหน่อยว่าในการซื้อออนไลน์อะค่ะเรายังไม่เคยเจอหน้ากันเนาะเอ่อมีความปลอดภัยหรืออะไรยังไงบ้างคะเป็นการการันตีให้กับคุณลูกค้า
ก็ จองออนไลน์นะครับเอ่ออย่างของบริษัทพวกผมเนี่ย โอนเงินจองเข้าบริษัทโดยตรงนะครับ
อ่า
อ่าโอนจองเข้าบริษัทโดยตรงนะครับเอ่อมีตัวตนจริงนะครับลูกค้าสามารถเช็คได้นะครับอ่าอันนี้ต้องบอกก่อนเลยครับปลอดภัยแล้วก็ จัดไฟแนนซ์เราก็มีบริการถึงที่นะครับ รถลงถ่ายรูปอัปเดตอัปเดตการแต่งนะครับเรามีมาให้ลูกค้าตลอดนะครับได้รถใหม่ อ่า warranty ครบนะครับแล้วก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าอัปเดตตลอดยันถึงวันส่งมอบ
ใช่ค่ะแล้วก็
นะครับส่งมอบถึงที่
ถ้าลูกค้าท่านใดค่ะยังไม่เคยเจอเราสองคนนะคะ สามารถไปติดตามนะคะ ผลงานที่ผ่านๆมานะคะ ได้ที่ช่องทางการติดต่อนะคะ ที่ทิ้งไว้ให้ในคลิปนี้แล้วนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ แล้วก็อยากจะสอบถามข้อมูล สอบถามโปรโมชั่นและเงื่อนไขต่างๆค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย ฝากพี่ๆทุกๆท่านค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วจะมาอัปเดตค่ะ ในส่วนของ อี พี หน้านะคะ ก็จะเป็นคิวของตัว Next Gen ค่ะ Ford Everest นั่นเอง แต่ไม่บอกว่าเป็นรุ่นไหน ให้กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วกันเนาะ แล้วยังไงมาพบกันในคลิปหน้านะคะ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าพี่ๆทุกท่านคงจะได้ประโยชน์นะคะ สำหรับคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย